วันนี้ผมพาท่านผู้ชมมาที่ตำบลมะขุนหวานนะอำเภอสันป่าตองจังหวัดเชียงใหม่ท่านผู้ชมด้านหลังครับ บ้านหลังใหญ่มากครับเนื้อที่ทั้งหมด4ไร่เป๊ะๆเลยครับเอกสารสิทธิ์นั้นเป็นโฉนด2ใบท่านผู้ชมเรามาชมในส่วนของบริเวณด้านหน้านะครับประตูลูดปิดเปิดอยู่ที่5เมตรท่านผู้ชม เนี่ยนะประตูลูดปิดเปิดอยู่ที่5เมตรสำหรับท่านผู้ชมที่สนใจในส่วนของบ้านสวนนะครับเรียนเชิญนะในส่วนของ บริเวณหน้าบ้านนะครับความกว้างอยู่ที่75 เมตรนะยอมรับว่ากว้างมากเลยท่านผู้ชมและในส่วนของฝั่งนี้นะครับความลึกนะครับไปถึงท้ายแปลงเนี่ยอยู่ที่115 เมตรท่านผู้ชมแล้วก็มาชมในส่วนของบ้านลักษณะบ้านเป็นบ้านทรงปั้นหยาท่านผู้ชม เป็นบ้าน2ชั้นนะยอมรับว่าโอ้โหบ้านเนื้อที่เยอะมากนะแล้วก็ในส่วนของพื้นที่ใช้สอยนะครับนี่ผมวัดจากตรงนี้เลยนะ ยาวไปเลยทั้งหมด400ตารางเมตรนะครับท่านผู้ชม นี่นะแล้วก็ในส่วนของตรงนี้ จอดรถได้2คันนะครับฝั่งนี้นะนี่ให้ท่านผู้ชมชมจอดรถได้สบายๆเลย2คันด้านบนจะเป็นฝ้าฉาบเรียบนะครับแล้วก็มีไฟซาลาเปานะส่วนฝั่งนี้จอดรถได้อีก1คันนะครับนี่นะ ตรงนี้ก็ทำเป็นการสาดออกมานี่นะฮะจอดได้อีก1คันท่านผู้ชม นี่นะแล้วก็ภายในแปลงนั้นมีผลไม้นานาชนิดเลยนะครับ ในส่วนของด้านหน้าคือทิศเหนือท่านผู้ชมความสูงจากระดับน้ำทะเลอยู่ที่291เมตรนะครับไม่ท่วมแน่นอนนะ ด้านหน้าเป็นถนนลาดยางท่านผู้ชมมีเพื่อนบ้านนะครับไม่เปี่ยวนะ เนี่ยนะวิ่งเข้าไปเนี่ยมีบ้านหลายหลังเลย แล้วก็ด้านหน้าสังเกตดูเนี่ยนะ แล้วก็ในส่วนของเพื่อนบ้านยอมรับว่าเพื่อนบ้านดีมากครับเป็นมิตรครับผมถือว่าดีมากๆเลยเมื่อกี้นี้ผมก็จอดคุยเพื่อนบ้านเพื่อที่จะสอบถามว่าบ้านหลังนี้อยู่ตรงไหนนะ เนี่ยนะแล้วก็มาถึงในส่วนของบ้านแล้วเรียบร้อยเรามาชม มีชมพู่ด้วยครับท่านผู้ชมดูดิโอ้โห ยอมรับว่าภายในแปลงนะครับผลไม้เยอะมากท่านผู้ชมเนี่ยนะ เอกสารสิทธิ์นั้นเป็นโฉนดคุดแดง2ใบนะครับผม เนื้อที่รวมทั้งหมด4ไร่นะครับ แล้วก็ในส่วนของบ้านประกอบไปด้วย4นอน3น้ำนะครับ1ครัวท่านผู้ชม นี่นะราคาเจ้าของทรัพย์เปิดไว้ที่8.5 ล้านนะครับสำหรับท่านผู้ชมที่กำลังมองหาบ้านสวนเนี่ยเรียนเชิญนะเมื่อกี้นี้ผมโดนขึ้นบินเนี่ยเดี๋ยวท่านผู้ชมน่าจะเห็นในส่วนของภาพมุมสูงนะ ส่วน หลังคานะครับกระเบื้องเป็น CPAC นะครับนี่นะ ใช้กันยาวๆชั่วลูกชั่วหลานเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเข้าไปชมในส่วนของภายในบ้าน ยอมรับว่าเจ้าของดูแลดีมากเลยผลไม้หลากหลายเลยท่านผู้ชมเนี่ยฝั่งนี้นะผลไม้เยอะมากนะเดี๋ยวเรามาชมในส่วนของบ้านก่อนเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมเนี่ยไปชมในส่วนของ บริเวณด้านข้างนะว่ามีผลไม้อะไรให้เราบ้างนะ นี่ให้ท่านผู้ชมชมในส่วนของบ้านก่อน ก่อนหน้านี้มีคุณลูกค้านะครับหลายท่านนะ ที่ต้องการบ้านสวนเนี่ยนะครับโอ้เรียนเชิญนะ ผมแจ้งแล้วนะเนื้อที่ใช้สอยของบ้านหลังนี้อยู่ที่400ตารางเมตรนะครับบ้านประกอบไปด้วย4ห้องนอน3ห้องน้ำ1ห้องครัวนะครับ นี่อายุบ้าน 20 ปีท่านผู้ชมนี่นะ โอ้ถือว่าบ้านหลังใหญ่มากครับ เปิดมาตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนห้องโถงนะ นี่นะ เนี่ยตรงเนี้ย เนี่ยดูสิอันนี้เจ้าของเขาเอาไว้นอนพักผ่อนนะ แล้วก็ในส่วนของ บ้านด้านล่างมีห้องนอน1ห้องนะ ในส่วนห้องนอน ด้านล่างนะ 3.4 คูณ 3.5 เมตรท่านผู้ชมนี่นะ ก็มีการติดตั้ง มุ้งลวดนะครับนี่นะเรียบร้อยนะมีผ้าม่านนะครับด้านบนเป็นฝ้าฉาบเรียบพร้อมไฟซาลาเปานะครับนี่ก็จะประมาณนี้นะ อันนี้เป็นในส่วนของห้องนอนห้องที่1นะครับ ทีนี้ถัดมา ในส่วนของ ห้องน้ำ 1.7 คูณ 3.5 เมตรนะครับนี่นะในส่วนของห้องน้ำนะครับมีการติดตั้งพัดลมนะแล้วก็มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับท่านผู้ชมนี่นะ มีชักโครกอ่างล้างหน้านะครับแล้วก็กระจกฝั่งนี้นะครับ นี่นะในส่วนของห้องน้ำนะท่านผู้ชมนะแล้วก็ถัดมา ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของห้องครัวท่านผู้ชม ในส่วนของ ห้องครัว ยอมเล่ากว้างมากนะครับนี่นะในส่วนของเฟอร์นิเจอร์ทั้งหมดนะครับผมแจ้งท่านผู้ชมนิดนึงนะบางชิ้นเนี่ยเจ้าของเขาให้นะบางชิ้นเนี่ยเจ้าของเขาไม่ได้ขนนะท่านผู้ชมนะเขาให้เลยก็ตรงนี้ก็เป็นในส่วนของเคาน์เตอร์ครัวนะ นี่แล้วก็ ประตูตรงนี้ไปไหนตรงนี้เดินออกไปเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของที่จอดรถนะนี่นะสามารถจอดรถได้2คันนะครับนี่อันนี้เป็นในส่วนของห้องครัวนะท่านผู้ชมนะก็จะประมาณนี้นะ แล้วก็ในส่วนของฝั่งนี้เจ้าของเขาแจ้งว่าได้มีการต่อเติมนะใหญ่ตรงนี้จะเป็นเสื้อผ้า เป็นหลักเลยเนี่ยนะโอ้ยอมรับว่า กว้างมากท่านผู้ชมเนี่ยดูดิโอ้โหสุดยอด เนี่ยนะในส่วนของชั้นล่างก็จะประมาณนี้นะ แล้วก็ ฝั่งนี้ผมถามจากเจ้าของทรัพย์ ว่าด้านข้างเป็นอะไรเจ้าของทรัพย์ต่อเติมมาเป็นห้องครัวอีกนะครับเนี่ยนะ เนี่ยเป็นห้องครัวด้านนอกอีกนะ เนี่ยดูเด็กโหยังกว้างเลย มีทั้งห้องครัวในบ้านนะครับแล้วก็ห้องครัวนอกบ้านนะแล้วก็ถัดมาตรงนี้มีห้องน้ำอีกนะโอ้โหห้องน้ำอย่างกว้างอ่ะห้องน้ำเนี่ยนะดูดิ เนี่ยอันนี้ก็ต่อเติมเนี่ยนะ ก็ต่อเติมขึ้นมาอีกนะอย่างกว้างเลยห้องน้ำนี่นะ มีเสียงหมาเห่าเลยนะท่านผู้ชมนะ เนี่ยด้านหลังมีหมานะเนี่ยตรงเนี้ยเป็นโต๊ะรับประทานอาหารนะครับเนี่ยฝั่งนี้นะ เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมเนี่ย ชมกันไปยาวๆเลยนะครับยอมรับว่าบ้านหลังใหญ่มากท่านผู้ชม เนี่ยนะอันนี้เป็นในส่วนของชั้น1นะครับ ทีนี้ผมจะพาท่านผู้ชมเนี่ยเดินขึ้นไปในส่วนชั้น2ในส่วนของใต้บันได มีที่เก็บของนะครับนี่นะ เป็นตู้นะตู้เก็บของนะเนี่ยนะเป็นตู้ built-in ท่านผู้ชม นี่ ราวบันไดก็เป็นลูกกรงกึ่งนะท่านผู้ชมนะ เนี่ยนะสวยๆนะ มา เดินถัดมา ยาวๆ อ่ะเรา ข้างหน้าเนี่ย สามารถมองเห็นเพื่อนบ้านได้เลยนะอันนี้ผมยืนอยู่ในส่วนชั้น2นะครับนี่ด้านบนเป็นไฟระย้านะเนี่ยนะ อย่างสวยอ่ะ แล้วก็เรามาชมในส่วนของ ชั้น2นะ เรามาชมในส่วนห้องนอน 3.4 คูณ 3.5 เมตรท่านผู้ชมเนี่ยนะห้องนอนนะ ด้านบนมีไฟซาลาเปานะครับแล้วก็ฝ้าฉาบเรียบนะห้องนี้ไม่มีคนอยู่นะเนี่ยนะ ห้องนี้ก็ปิดไว้นะครับท่านผู้ชม นี่นะขนาด 3.4 คูณ 3.5 เมตรนะครับความสูงจากพื้นถึงด้านบนเนี่ยอยู่ที่2เมตร80นะท่านผู้ชมนะ นี่นะยอมรับว่าสูงและโปร่งนะ ส่วนห้องนี้มีของนะผมไม่ได้ไปถ่ายทำนะ แล้วก็ถัดมา ห้องนอนห้องที่2เนี่ยยอมรับว่ากว้างมากเลย 3.5 คูณ 5.2 เมตร 3.5 จากฝั่งนี้นะไปชนนู่น 5.2 จากฝั่งนู้นนะ มาชนฝั่งนี้ท่านผู้ชม มีแอร์ติดตั้ง1ตัวนะครับแล้วก็มีไฟซาลาเปานะ แล้วก็มีพัดลมนะในส่วนของ ช่วงหน้าหนาวเนี่ยเปิดพัดลมได้นะก็ถือว่าประหยัดแอร์ไปได้เยอะเลย ในส่วนของหน้าต่างเป็นหน้าต่างบานสไลด์นะครับแล้วก็ติดตั้งมุ้งลวดแล้วนะครับเรียบร้อยนะติดตั้งมุ้งลวดแล้วนะ เรียบร้อยนี่ ทีนี้ถัดมา เรามาชมในส่วนของระเบียงชั้น2นะครับ นี่ รับลมชมวิวด้านหลังก็จะเป็นในส่วนของสวนนะครับทั้งหมดเลย เนี่ยนะ ภายในแปลงนะครับ มันจะมีลำไยด้วยนะแต่ส่วนตรงนี้จะมีผลไม้นานาชนิดเลยตรงนี้เป็นระเบียงนะครับชั้น2นะท่านผู้ชมนะ เนี่ยนะ ปึ๊บเนี่ยดูดิโอ้โห ยอมรับผลไม้เยอะมากเลยนี่นะ นี่อันนี้ผมยืนอยู่ในส่วนของชั้น2นะท่านผู้ชม ปึ๊บ โอเค เดี๋ยวเรา ไปชมในส่วนของด้านล่างแล้วก็เดินไปชมในส่วนของสวนอ่ะผมให้ชมตรงนี้นิดนึง ด้านหลังนี่ท่านผู้ชมเนี่ยนะ เนี่ยที่เป็นบ้านเนี่ยเป็นบ้านไม้เนี่ย ตรงนี้เจ้าของเขาเอาไว้เก็บพวกเครื่องมือช่างนะเนี่ยนะ ด้านหลังนะแล้วก็มันจะมีหมาอยู่ 2-3 ตัวนะบางทีมันจะมีเสียงเห่าหน่อยนะท่านผู้ชมนะ นี่นะโอ้โหยอมรับว่าเนื้อที่เหลือๆครับ พิกัดอยู่ที่ตำบลมะขุนหวานอำเภอ สันป่าตองท่านผู้ชมจังหวัดเชียงใหม่นะ การเดินทางไปศูนย์ราชการไปกรมที่ดินไปโรงพยาบาลท่านผู้ชมขับรถเพียงแค่5นาทีเองไม่ไกลนะเพราะว่าห่างจากศูนย์ราชการเนี่ยเพียงแค่5กิโลเมตรเท่านั้นนะครับนี่นะในส่วนของ ชั้น2เนี่ยห้องนอน1ห้อง2ห้องนะครับ3ห้องนะแล้วก็ตรงนี้เป็นห้องน้ำนะ ในส่วนของห้องน้ำ 1.7 คูณ 3.5 เมตรครับแล้วก็ห้องน้ำเนี่ยมีอ่าง นี่นะ มีอ่างอาบน้ำด้วยนะนี่นะ สวยๆนี่ แล้วก็ติดตั้ง มุ้งลวดแล้วนะครับเรียบร้อยนะติดตั้งผ้าม่านนะครับชักโครกอยู่ตรงนี้นะท่านผู้ชม นี่ ก็จะประมาณนี้นะท่านผู้ชมนะ สำหรับท่านผู้ชมที่มีความสนใจนะครับเรียนเชิญนะครับผมเนี่ยนะ ก่อนหน้านี้โทรมาหาผมโอ้โหยอมรับว่าเยอะมากเลยในส่วนของบ้านสวนนะ โอเคเราเดินลงมานะครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมเนี่ยไปชมในส่วนของบริเวณ ด้านข้างว่ามีผลไม้อะไรบ้างนะ แล้วก็ตรงนี้ ถัดมาเนี่ย ตรงเนี้ย เจ้าของเขาก็ต่อเติม ด้านข้างมาอีกนะเนี่ยนะอันนี้เขาต่อเติมมานะ ตามที่ผมแจ้งนะเฟอร์นิเจอร์บางชิ้นเนี่ยเจ้าของก็ให้นะเพราะฉะนั้นถ้าท่านผู้ชมมีความสนใจเนี่ยก็ลองมาคุยกันเป็นรายชิ้นนะครับนี่นะ เนื้อที่ทั้งหมด4ไร่นะเจ้าของทรัพย์เปิดราคาไว้ที่8.5 ล้านนะครับเดี๋ยวเราเดินไปชมในส่วนของด้านข้างว่าผลไม้มีอะไรบ้างนะครับ นี่นะก็จะประมาณนี้นะท่านผู้ชมภายในบ้านนะครับ จากบริเวณบ้านนะท่านผู้ชมนะ ผมเดินออกมาเนี่ยเพื่อที่จะ ให้ท่านผู้ชมเนี่ยมาชมว่าภายในแปลงนะครับปลูกอะไรบ้างนะท่านผู้ชมนะ ยอมรับว่าผลไม้เยอะมากท่านผู้ชมเนี่ยนะ โอ้เจ้าของนี่คือเขาชอบนะชอบเกษตรนะที่ผมดูนะ เนี่ยนะ เยอะมากเลยแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นพืชผักสวนครัวท่านผู้ชม เนี่ยนะมีผักชีตรงนี้ก็มะเขือเทศนะ นี่ผักชีแล้วก็มะเขือเทศ เนี่ยนะ ปึ๊บเนี่ยดูดิโอ้โห แล้วก็ต้นหอมตรงนี้นะแล้วก็มีคะน้าด้วยนะเนี่ยนะ แล้วก็ตรงนี้ก็มี พืชผักสวนครัวเนี่ยตรงนี้ เนี่ยนะที่มีผ้าสแลนเนี่ยนะฮะ เนี่ยโอ้โหยอมรับว่าเยอะมากเลยแล้วก็มีกะเพราด้วยนะ เนี่ยนะ ตรงนี้มีทุเรียนด้วยครับเนี่ยนะ โอ้ยอมรับว่าเยอะมากเลยอันนี้เป็นส่วนในส่วนของบ้านนะ ยอมรับโอ้โหกว้างมากอันนะมีพริกด้วย นี่ดูท่านผู้ชม นี่นะ โอ้โหยอมรับว่า สำหรับท่านที่ หาที่หาทางเนี่ยแล้วเอาไว้อยู่ในยามเกษียณเนี่ยผมคิดว่าท่าน ผู้ชมที่มีความสนใจนะน่าจะมีความสุขนะครับนี่นะ แล้วก็ระบบน้ำมีการเจาะบาดาลแล้วแล้วก็ประปาก็มีประปาหมู่บ้านด้วยนะท่านผู้ชมนะ เนี่ยระบบน้ำนี่2ระบบเลยอันนี้บาดาลเจาะแล้วนะครับนี่นะ นี่คัดเอาอยู่ตรงนี้นะครับ นี่นะ ปึ๊บนี่ แล้วก็ในส่วนของภายในแปลง ตามที่ผมแจ้งนะ ผลไม้เยอะมากนะครับ มีส้ม มีมะปรางมะปิงนะครับมีกล้วยนะ ฝั่งนี้ก็เป็นกระท้อนนะครับ นี่นะ อันนี้เขาเรียกว่าตะลิงปิง นี่ เนี่ยนะตะลิงปิงนะเนี่ยดูดิปึ๊บ เนี่ยนะ โอ้เจ้าของนี่เขาปลูกไว้เยอะมากเลยแล้วก็มีมะม่วงนะครับเนี่ยนะมะม่วงนะ ผลไม้นานาชนิดเลย ปึ๊บ จากบ้านนั้นเดินกันมายาวๆเนี่ยนะตรงนี้มีประตู สำหรับเข้าแปลงที่ดิน อีกหนึ่งประตูนะครับเนี่ยนะความกว้างอยู่ที่5 เมตรนะท่านผู้ชมนะ ประตูรูปปิดเปิดเนี่ยนะครับ ปึ๊บ ตรงนี้มีต้นจันผาด้วยครับนี่นะ มีต้นจันผามีกะเพราด้วยนะโอ้โหสุดยอดไหม เนี่ยนะแนวเขตมาถึงตรงนี้นะ ความลึกตรงนี้ นะครับอยู่ที่93 เมตรนะ เนี่ยนะส่วนหน้าแปลงที่ดินเนี่ยอยู่ที่75 เมตรนะครับบริเวณหน้าแปลงเนี่ยนะ75 เมตร เจ้าของก็ทำไว้เตียนโล่งเลยนะ แล้วก็ในส่วนของฝั่งนี้จะมีบ้านพัก อันนี้มะพร้าวน้ำหอมนะท่านผู้ชมนะ เนี่ยนะ อันนี้ก็เป็นกล้วยน้ำว้า อันนี้ผมพาท่านผู้ชมเนี่ยเดินชมสวนนะ เนี่ยนะ เนี่ยดูดิโอ้โหออกลูกแล้ว กล้วยน้ำว้า เจ้าของ เขาบอกว่า ตรงนี้บางทีพวกเพื่อนๆเข้ามาหาเนี่ยนะครับบางทีเขาก็มากางเต็นท์นะเนี่ยด้านบนเนี่ยนะครับ มีห้องน้ำด้วยนะ ด้านบน มีห้องน้ำอยู่ข้างในนะครับหนึ่งห้องนะ นี่นะตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของ บ้านไม้นะผมเรียกว่าบ้านไม้ดีกว่านะเนี่ยนะ สำหรับมาพักผ่อนเนี่ยนะครับหรือเพื่อนฝูงมาเนี่ยนะครับช่วงหน้าหนาวเนี่ยมากางเต็นท์ได้เลยตรงนี้เนี่ยนะ แล้วก็ตรงนี้ประตูตรงนี้นะครับ เดินถัดมา ก็จะเข้าสู่ สวนลำไย ลำไยทั้งหมดท่านผู้ชม40 ต้นนะครับลำไยอายุลำไย15 ปีนะครับนี่นะ นี่จาก บริเวณด้านหน้านะ เดินเข้ามาตรงนี้จะเป็นสวนลำไยทั้งหมดเลย แล้วก็ ด้านหลัง อาจจะมีแนวเขตครับชัดเจนนะ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันคือส้มโอไหมนี่นะ เนี่ยดูแต่มันคล้ายๆอยู่นะ เนี่ยนะ ตรงมามีแนวเขตชัดเจนท่านผู้ชม ดูง่ายอยู่นะเนี่ยนะที่เป็นป่าตรงนี้นะ ยาวไปเลย รูปแปลงที่ดินเป็นรูปสี่เหลี่ยมคางหมูท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะขึ้นในส่วนของรูปแปลงที่ดินให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับ เนี่ยยอมรับว่าแปลงที่ดินสวยมากนะ มันไม่หยักไม่เว้าเลยนะ นี่ พาท่านผู้ชมมาชมในส่วนของลำไยอายุลำไย15 ปีนะครับ ภายในแปลงลำไยทั้งหมด40 ต้นนะครับ สำหรับท่านผู้ชม ที่กำลังมองหาในส่วนของบ้านนะ มองหาในส่วนของบ้านสวนพักผ่อนด้วยแล้วก็ทำเกษตรด้วยเนี่ยโหเรียนเชิญนะเพราะว่าลำไย40ต้นเนี่ยนะครับท่านผู้ชม ผมเคยไปทำคลิปเกี่ยวกับลำไยเนี่ย ภายในแปลงที่ดินนะลำไย 40-50 ต้นเนี่ย บางทีเกษตรกรขายได้ปีนึงก็ประมาณ 160,000 170,000 เหมือนกันนะ เพราะว่าราคาลำไยเนี่ยยังคงดีอยู่นะครับท่านผู้ชมนี่นะ ผมอยู่ในส่วนของท้ายแปลงนะ เนี่ยนะ มานี่แล้วก็ตรงนี้นะครับ ตรงขึ้นไปเลยเนี่ยนะ ตรงนู้นน่ะ มันจะมีหมาผมกลัวเดินแบบเข้าไปใกล้แล้วหมามันเห่าอย่างเงี้ยเสียงมันจะเข้ากล้องนะท่านผู้ชมนะ ตรงนี้ก็จะเป็นต้นขี้เหล็ก ฝั่งนี้นะ นี่ เนี่ยโซนเนี้ย เป็นลำไยทั้งหมดเลย เนี่ยนะในโซนเนี้ยที่มีลำไยเนี่ยท่านผู้ชมในโซนเนี้ย2 ไร่ แล้วก็ในส่วนของพื้นที่บ้านนะครับแล้วก็มีสวนผลไม้เนี่ย โซนนู้นน่ะ2 ไร่ เนี่ยนะ โอเคนะครับผม เป็นไงครับสำหรับท่านผู้ชมที่มีความสนใจครับเรียนเชิญนะเบอร์โทรเบอร์เดิม 080-147-6634 ครับผม ID Line ก็เบอร์โทรเนี่ยนะทรัพย์ทุกทรัพย์ผมขายในราคาเจ้าของนะผมไม่บวกไม่เทิร์นนะครับท่านผู้ชมขายในราคาเจ้าของเลยโดยตรงเลย ตอนนี้ทรัพย์ผมก็เกือบจะ800 ทรัพย์แล้ว นี่นะ เดี๋ยวเราเดินออกตรงนี้ก็ออกได้นะเนี่ยตรงเนี้ย เนี่ยนะ ตรงเนี้ยที่ก็ทำแนวเขตตรงนี้นะครับแล้วมีประตูเนี่ย เจ้าของก็กลัวหมามันเข้าหมาจากข้างนอกอ่ะ เขากลัวหมามันจะเข้าเพราะว่าเจ้าของเนี่ยหมาที่เขาเลี้ยงไว้เนี่ยตัวมันไม่ใหญ่ไง นี่นะเราก็ออกตรงนี้นะ โอ้อากาศร่มรื่นมากเลย ไผ่พวกนี้นะครับ เนี่ยเวลามันออกหน่อมาเนี่ยเราก็สามารถเก็บรับประทานได้นะเนี่ยนะ ต้นเล็กๆอย่างเงี้ย มันก็จะมีไผ่หวานด้วยนะเนี่ยต้นเล็กๆเนี่ยนะเนี่ยนะ แต่เนี้ยผมดูแล้วมันน่าจะเป็นไผ่ลวกมากกว่านะ เนี่ยนะ ปึ๊บ นู่นนะตรงนี้มันจะมีบ้านอยู่หลังหนึ่งอะแต่เจ้าของเขา เอาไว้เก็บพวกเครื่องมือช่างนะ เนี่ยหมามันก็อยู่ตรงนั้นนะ เดี๋ยวหมามันจะเห่านะนั่นนะตรงนั้นนะจะมีบ้านเห็นไหมเห็นไหมเนี่ยมันก็จะเห่าเห็นป่ะ ถ้าผมเดินไปใกล้เนี่ยเดี๋ยวเสียงมันจะเข้ากล้องไง โอเคนะครับผม เดี๋ยวเราไปชมในส่วนของ หน้าบ้านอีกครั้งหนึ่งก่อนปิดคลิปนะ สำหรับท่านผู้ชมที่มีความสนใจนะครับเรียนเชิญนะพิกัดอยู่ที่ตำบลมะขุนหวานนะครับอำเภอสันป่าตองจังหวัดเชียงใหม่ท่านผู้ชม การเดินทางถือว่าสะดวกสบายมากๆเลย ห่างจาก ตัวเมืองเชียงใหม่นะครับ29 กิโลแล้วก็สนามบินเนี่ยเพียงแค่26 กิโลเมตรเท่านั้นครับผม เนี่ยนะ เดินมาในส่วนของหน้าบ้านแล้ว โอเคครับผมเดี๋ยวเราชมภาพมุมสูงเพื่อประกอบการตัดสินใจครับผมนี่นะ ในส่วนของบ้านนะ เนี่ยทรงปั้นหยาสวยๆนะครับหลังใหญ่ๆเนื้อที่ที่สอยทั้งหมดอยู่ที่400 ตารางเมตรนะครับนี่นะบ้านประกอบไปด้วย4นอน3น้ำ1ครัวท่านผู้ชมโอเคครับผมสวัสดีครับ